อ่าในข้อที่ แปดจุดหก นะครับ เป็นในเรื่องของ คิว ซี นะครับ การตรวจปล่อยผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งอาจารย์แบ่งเป็น incoming กับ in process แล้วก็ final นะครับ นะทีนี้มาดูนะครับว่าถ้าเราจะตรวจในส่วนของ incoming นะครับ มันมีข้อกำหนดอะไรบ้างนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ สาม ข้อนะครับ หนึ่งก็คือเรื่องของวิธีที่ใช้ในการตรวจสอบนะครับ ในข้อที่ แปดหกสี่ นะครับ นะข้อนี้นะระบุไว้ว่าในส่วนของการตรวจสอบหรือการตรวจสอบ Product นะ ในส่วนของ Material นะครับ จะต้องเป็นหนึ่งใน ห้า วิธีนี้เท่านั้นครับหนึ่งคือประเมินจากข้อมูลทางสถิติหรือจากผลการตรวจของซัพพลายเออร์สองครับเป็นการตรวจเองของเราจากการสุ่มตรวจของเรานะฮะการตรวจรับเข้าและหรือการทดสอบนั่นคือเรามีการสุ่ม mat มาตรวจเอามาตรวจเรื่องของ dimension ตรวจ appearance หรือทำการ test นะครับ สามคือการตรวจประเมินโดยการ audit นะโดยบุคคลที่สองนะหรือบุคคลที่สามนะสถานที่ผลิตของทางซัพพลายเออร์นะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นซัพพลายเออร์ที่ที่อยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมีการจ้างเป็น second second audit นะครับเข้าไปตรวจเข้าไปตรวจประเมินตามรอบเวลานะครับ หรือสี่ครับ การประเมินโดย ห้องปฏิบัติการที่กำหนดนะครับ เป็นการ test ต่างๆนะเป็นการทดสอบโดยห้องแลบที่เรากำหนดนะครับ แล้วก็วิธีอื่นๆตามที่เราตกลงกับทางลูกค้า ดังนั้นนะครับ ในการตรวจรับวัตถุดิบของคุณจะต้องเป็นหนึ่งในห้าวิธีนี้เท่านั้นนะครับ จะต้องเป็นหนึ่งในห้าวิธีนี้เท่านั้นนะ ซึ่งวิธีที่เราใช้กันโดยทั่วไปก็จะเป็นวิธีที่สองกับวิธีที่สี่นะครับ นั่นคือเรามีการสุ่มตรวจเองนะครับ แล้วก็ประเมินจากห้องแลบนะครับ ที่ได้รับการกำหนดไว้นะครับ จากภายนอกนะครับ เกณฑ์ในการตรวจ criteria ในการตรวจนะครับนะส่วนใหญ่แล้วเวลาเราตรวจในเรื่องของ material นะครับเราก็จะกำหนดจำนวนจำนวนที่ตรวจนะจำนวน N ใช่ไหมครับ สามชิ้นห้าชิ้นสิบชิ้นนะครับนะซึ่งไม่ว่าคุณจะกำหนดจำนวนตรวจไว้เท่าไหร่ N เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ คุณต้องกำหนดเกณฑ์ในการตรวจหรือเกณฑ์ในการยอมรับต้องเป็น zero defect เท่านั้นนะฮะ ต้องเป็น zero defect เท่านั้น นั่นคือไม่ว่าคุณจะตรวจกี่ชิ้นแล้วแต่ครับ เกณฑ์การยอมรับจะต้องเป็นศูนย์เท่านั้น นั่นคือจะต้องไม่มีของเสียนะครับ คุณไม่สามารถที่จะตั้งเกณฑ์ตาม เอ คิว แอล ได้ เอ คิว แอล เช่น สุ่ม สามร้อย reject หนึ่งความหมายคือสุ่มมา สามร้อย ชิ้น เจอของเสีย หนึ่ง ชิ้น ยอมรับได้ อย่างนี้ไม่ได้ครับ ต้องสุ่ม สามร้อย reject ศูนย์นะ ไม่ว่าคุณจะสุ่มกี่ชิ้นแล้วแต่ นะ reject ต้องเป็นศูนย์เท่านั้น นั่นคือต้องไม่มีของเสียนะครับ นี่คือ acceptance criteria zero defect for attribute data sampling นะครับ จะสุ่มตรวจกี่ชิ้นแล้วแต่ต้องตั้งเกณฑ์เป็นศูนย์นะครับ อีกข้อหนึ่งครับ ข้อที่ แปดหกห้า ข้อนี้จะพูดถึงในเรื่องของ ในส่วนของ material หรือ part ที่เราซื้อเข้ามาครับ ที่มันมีข้อกำหนดทางด้านกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นข้อกำหนดในเรื่องของการ ควบคุมพวกสารปนเปื้อนนะพวก road พวก เอส โอ ซี นะพวกโครมสามโครมหกต่างๆนะครับดังนั้นเมื่อไหร่ที่มันมีข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับตัว part ของเรานะครับ คุณจะต้องขอหลักฐานเพื่อยืนยันนะครับว่า material ที่เราซื้อมา part ที่เราสั่งมาครับนะสอดคล้องตามข้อกฎหมายนะครับนะต้องมีหลักฐานมายืนยันด้วยครับ ต้องขอหลักฐานมายืนยันด้วย ก่อนที่เราจะปล่อยในส่วนของ material เข้าสู่กระบวนการผลิตนะ ซึ่งส่วนใหญ่ทางซัพพลายเออร์ก็จะมีนะใบทดสอบใบ test map ต่างๆ ให้เรานะครับ ใบ test map ที่เราได้มานะครับ คุณต้องนำไปเปรียบเทียบกับเกณฑ์การยอมรับด้วยนะฮะไปเปรียบเทียบ กับเกณฑ์ที่กำหนดอยู่ในกฎหมายด้วยว่า ผลไอ้ตะกงตะกัวค่าต่างๆ ครับที่มีการรายงานอยู่ในใบ cert map นะครับ มันสอดคล้องมันตรงกับเกณฑ์การยอมรับของกฎหมายหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะส่งเข้าลายการผลิตนะครับนะอันนี้คือข้อที่ แปดหกห้า ครับนะต้องสอดคล้องตามข้อกฎหมายต่างๆ หรือ regulatory ต่างๆ ที่กำหนดนะครับอ่ะอันนี้เป็น material นะครับ แล้วถ้าเป็นในส่วนของ in process หรือ final นะครับนะถ้าเป็นในส่วนของ in process หรือ final นะครับ ก็จะมี สาม ข้อเหมือนกัน ข้อที่ หนึ่ง ก็คือ เรื่องของแผนในการตรวจ เกณฑ์ในการตรวจ เงื่อนไขในการตรวจ ต้องสอดคล้องกับ control plan นะครับนะดังนั้นในส่วนของ control plan นะครับ มันก็จะระบุในเรื่องของนะจำนวนในการตรวจ ความถี่ในการตรวจ จุดที่ตรวจนะครับนะก็ต้องสอดคล้องกับแผนในการตรวจของเราด้วยนะครับมีแชทมานะครับ เกณฑ์การยอมรับในการสุ่มตรวจก็ไม่สามารถใช้ เอ เค แอล ได้ใช่ไหมครับ ถ้าคุณจะใช้ เอ คิว แอล นะครับ เราใช้ได้แค่อะไรฮะจำนวนที่สุ่มเท่านั้น อย่างเช่น ถ้า material มา ห้าพัน ชิ้นต่อล็อตเนาะ เอ เค แอล ก็จะบอกครับว่าถ้า ห้าพัน ชิ้นเนี่ย ถ้าเราจะสุ่มตรวจแบบผ่อนคลายหรือแบบหรือแบบเคร่งครัดนะฮะ เราต้องสุ่มกี่ชิ้น คุณสามารถอิงจำนวนชิ้นที่จะตรวจได้ แต่เกณฑ์ในการยอมรับคุณต้องตั้งเป็น zero เท่านั้น นั่นคือจะสุ่มกี่ชิ้นแล้วแต่เกณฑ์ของเสียต้องเป็นศูนย์นะครับ ดังนั้นคำถามนี้คือเราสามารถที่จะสุ่มตรวจตาม เอ เค แอล ได้ แต่เกณฑ์การยอมรับจะต้องเป็นศูนย์นะครับนะ จำนวนอิงตาม เอ เค แอล ได้ แต่เกณฑ์การยอมรับอิงไม่ได้ครับ ต้องตั้งเป็นศูนย์อย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับ อ่าต่อเนาะ in process กับ final นะครับ ก็ แผนการตรวจต้องสอดคล้องกับ control plan นะครับ ต้องสอดคล้องกับ control plan นะครับ นะอีกข้อหนึ่งครับ ในเรื่องของ layout inspection และก็ในเรื่องของการทดสอบนะครับ ข้อที่ แปดหกสอง นะครับ นะข้อนี้ความหมายคือองค์กรต้องมีการตรวจทุกจุดใน drawing ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ on drawing ที่เราเรียกว่าการตรวจ layout นะครับ ตรวจสอบทุกขนาดมิติตามแบบทางวิศวกรรมนะครับ อย่างน้อย หนึ่ง ครั้งต่อ part number นะซึ่งคุณอาจจะตรวจในช่วงของ new model ก็ได้ หรือกรณีลูกค้ามีเงื่อนไขครับคุณอ่านตรงหมายเหตุนะครับ ความถี่ในการตรวจ layout ต้องกำหนดโดยลูกค้าเนาะความหมายคือ ถ้าลูกค้ามีเงื่อนไขในการตรวจ layout ครับว่า คุณต้องตรวจ layout ร้อยเปอร์เซ็นต์ on drawing อย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อปีต่อ part number คุณต้องอิงตามลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าไม่มีเงื่อนไขมาเราก็จะต้องมีหลักฐานในการตรวจนะ ก็อย่างน้อยช่วงที่เรามีการเตรียมงานใหม่นะครับ ก็มีการตรวจ layout เก็บเอาไว้เป็นข้อมูลนะครับ รวมทั้งในเรื่องของการทดสอบด้วยการ test นะครับ ซึ่งหัวข้อในการทดสอบคุณจะต้องระบุอยู่ใน control plan นะครับ และก็ทำการทดสอบให้สอดคล้องกับที่ระบุเอาไว้ใน control plan นะ เก็บบันทึกหลักฐานการตรวจนะครับ ทั้งการตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ on drawing ทั้งการทดสอบเอาไว้ให้ลูกค้านะเมื่อกรณีที่ลูกค้าขอดูนะครับนะนี่คือข้อที่ แปดหกสอง Layout Inspection ตรวจทุกจุดใน drawing และในเรื่องของการทดสอบด้วยนะซึ่งจะต้องตรวจตามความถี่ที่ลูกค้ากำหนดนะครับ ถ้ามีเงื่อนไขลูกค้านะครับอ่ะอีกข้อหนึ่งครับ ข้อสุดท้ายของในเรื่องของการตรวจนะครับ การตรวจในส่วนของ appearance นะครับ appearance นะครับ ตรวจตำหนินะตรวจ defect ต่างๆครับ ซึ่งในการตรวจ appearance คุณต้องมี สี่ เงื่อนไขนะครับ สี่ อย่าง สี่ กิจกรรมเนาะหนึ่งครับ คุณต้องมีทรัพยากรในการตรวจที่เหมาะสม มีโต๊ะ มีสถานที่ มีเครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจ และแสงสว่างต้องเพียงพอนะครับอ่านะนั่นคือนั่นคือ facility ในการตรวจจะต้องเหมาะสมเพียงพอด้วย แสงสว่างต้องโอเคด้วยนะครับสองครับ มีตัว master sample หรือตัว limit sample นะครับ ที่ใช้ในการตรวจที่ใช้เทียบเคียงในการตรวจนะครับ ซึ่งชิ้นงานแม่แบบตัวนี้ฮะหรือตัว master sample ตัวนี้ครับ หรือ limit sample นะครับ ก็ควรที่จะให้ลูกค้า approve ให้เราด้วยว่า limit แบบนี้นะตำหนิแบบนี้ยอมรับหรือปฏิเสธนะครับ ก็ควรจะให้ลูกค้าทำการอนุมัติด้วยนะซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในเงื่อนไขของการยื่น พี แท็บ นะครับสามครับ ไอตัว Master Sample หรือ Limit Sample นะครับ คุณต้องมีการดูแลรักษานะครับ และต้องมีการประเมินอย่างน้อยประเมินปีละครั้งนะครับว่าไอ้ Master Sample หรือ Limit Sample ที่เราใช้อยู่ครับ มันยังสามารถใช้งานได้ สีมันไม่เพี้ยน ไม่เกิดสนิม ไม่เกิดการแตกหัก ไม่เกิดการซีดนะครับ ถ้าประเมินแล้วมันใช้งานไม่ได้ มันเกิดการเสียหาย คุณก็ต้องทำ sample ขึ้นมาใหม่ แต่ถ้ายังใช้งานได้คุณก็ใช้ต่อนะครับ ดังนั้นเรื่องของไอ้ Master Sample คุณต้องมีการดูแลรักษาและมีการประเมินด้วย เสมือนเป็นการทวนสอบ limit นะครับ ว่าว่ามันยังสามารถใช้งานได้หรือไม่ได้นะครับนะและสุดท้ายนะครับข้อที่ สี่ พนักงานที่ตรวจ Appearance นะครับ จะต้องมีหลักฐานที่แสดงถึงความสามารถ นั่นคืออะไรฮะหลักฐานการอบรม โอ เจ ที นะอบรมกับ ดับเบิลยู ไอ อบรมกับตัว Master Sample ที่มีการกำหนดไว้นะครับ โอ เจ ที นะและอีกหนึ่งหลักฐานครับที่จะแสดงถึงความสามารถนะครับ นั่นคือการประเมิน attribute อาร์ แอนด์ อาร์ นะครับ การประเมิน attribute P R R นะเป็นการประเมินความสามารถในการตรวจงานของการตรวจแบบ attribute การตรวจโดยสายตานะครับนะดังนั้นนี่คือ สี่ หลักฐาน สี่ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการตรวจ appearance นะครับ โอเคนะครับ นี่คือข้อที่ แปดจุดหก นะครับ แปดจุดหก นะครับ โอเค ถ้าผลการตรวจของเรานะครับ ถ้าผลการตรวจของเราเนาะ มันไม่ผ่าน appearance มี defect dimension out of spec ผล test ไม่ผ่าน คุณทำไงต่อครับ แอบส่งลูกค้าไหม ไม่เนาะ ถ้ากรณีที่เราพบงานที่ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขนะครับ คุณต้องดำเนินการควบคุมตามข้อที่ แปดจุดเจ็ด การควบคุมงานที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะครับ ซึ่งการควบคุมนี้ก็คือนะอย่างแรกเลยติดป้ายชี้บ่งมีการแยกออกมาก่อนเนาะมีการตรวจร้อย มีการคัดแยก ติดป้ายชี้บ่งนะรอตรวจสอบรอตรวจเช็คโฮไว้ก่อนนั่นนู่นนี่นะครับ แล้วก็ทำการพิจารณานะครับว่างานที่ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขนี้ คุณจะดำเนินการยังไง ซึ่งมีให้คุณเลือกทั้งหมด เจ็ด ช่องทางนะครับ แต่ถ้าเป็น เอ็น ซี จริงๆนะฮะมันจะมีอยู่แค่ สี่ ช่องทางเท่านั้นนะครับนะซึ่งเป็น สี่ ช่องทางที่เราใช้บ่อยๆนะครับ หนึ่งคือการขอใช้พิเศษนะครับ เรียกว่า concession นะคุณเขียนเอกสารขอใช้พิเศษกับทางลูกค้านะระบุเหตุผลนะครับว่า งานมีปัญหาเรื่องอะไรนะเรา ไม่ต้องเราไม่ต้องการที่จะซ่อมนะเราคิดว่าไอ้งานปัญหาตรงเนี้ยนะไอ้ที่เป็น defect ตรงเนี้ยมันสามารถที่จะใช้งานได้ก็เขียนเอกสารขอใช้พิเศษ ส่งให้ลูกค้าทำการ approve นะนะซึ่งถ้าลูกค้า approve มาตัว packaging ที่บรรจุงานชุดนี้คุณจะต้องมีการชี้บ่งเป็นพิเศษด้วยครับว่าเป็นงานขอใช้พิเศษนะครับ สองครับ ทำการแก้ไข นะที่เราเรียกว่า rework ครับ นะการ rework หรือการทำซ้ำหรือการแก้ไขนะครับ เป็นการแก้ไขงานโดยกระบวนการผลิตเดิม เช่นเจาะไม่ทะลุก็เอาเอาไปเจาะซ้ำนะไอ้ rework นี้รวมถึงการทำ finishing ด้วยนะฮะการตกแต่งการลบครีบลบคมต่างๆ ถือเป็นการ rework ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเป็นการ repair ในข้อที่ สาม ครับ repair มันแปลว่าการซ่อมนะครับนะทีนี้ rework กับ repair ต่างกันยังไงนะครับ rework ให้คุณใช้คำว่าการทำซ้ำหรือการแก้ไขงานโดยกระบวนการผลิตเดิม ส่วนการ repair ครับ เป็นการซ่อมงานโดยกระบวนการผลิตพิเศษ กระบวนการผลิตอื่น ที่ไม่ใช่กระบวนการเดิมของมันนะครับนะ repair ก็คือชิ้นงานไม่สามารถที่ส่งได้เกิดการเสียนะครับ อย่างเช่น คุณมีงานเจาะนะครับ คุณมีงานเจาะเนาะลูกค้าให้คุณเจาะสี่รูนะครับ ลูกค้าให้คุณเจาะสี่รู แต่คุณดันเจาะพลาดเป็นห้ารูนะครับห้ารูเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้า รูที่ห้าครับ คุณสามารถที่จะทำการ repair โดยการ ใช้เครื่องเชื่อมครับทำการเชื่อมอุดนะครับ เชื่อมเนาะ ทำการเชื่อมนะครับ ทำการเชื่อมอุดแล้วก็เจียแต่งนะ อันนี้เข้าข่าย repair นะครับเพราะอะไรฮะมันเป็นการ repair โดยกระบวนการผลิตอื่นที่ไม่ใช่กระบวนการเดิม กระบวนการเดิมเป็นกระบวนการเจาะ นะ แต่นี่คือเรามาปิดรูเจาะโดยการเชื่อม ประเด็นคือถ้าคุณจะ repair นะครับ คุณต้องทำเอกสารขออนุมัติการ repair จากทางลูกค้านะครับ แต่ถ้าเป็น rework rework ไม่ต้องทำเอกสารขออนุมัติการ rework นะครับ คุณสามารถที่จะเจาะซ้ำคุณสามารถที่จะเจียแต่งได้เลย ไม่งั้นถ้าทุกทุกการ rework ต้องขออนุมัติจากทางลูกค้าตายกันพอดีครับไม่ต้องทำงานกันเนาะดังนั้น rework ไม่ต้องขออนุมัติลูกค้า แต่ถ้า repair คุณต้องขออนุมัติจากลูกค้านะครับ เพราะการ repair เนี่ยมันเป็นการ เป็นการซ่อมงานโดยกระบวนการผลิตอื่นที่อาจจะส่งผลต่อ performance ของชิ้นงานได้นะครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยผมเจาะเกินห้ารูนะครับ แค่ไม่กี่ชิ้นเองเนาะมีแค่ไม่ถึงสิบชิ้นครับที่เจาะเกินห้ารู ผมไม่อยากที่จะทำเอกสารขอ repair กับทางลูกค้า คุณก็ตีเป็น scrap ข้อที่สี่ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น scrap คืออะไร ถ้าเป็น scrap คือกำจัดทิ้งทำลายทิ้งนะ ถ้าเป็น scrap นะครับ คุณจะต้องทำให้ชิ้นงานเกิดการเสียรูป หรือไม่สามารถนำมาใช้งานได้ เพื่อป้องกันการนำงานมาใช้ใหม่ หรือป้องกันการสับสนนะครับ เพราะงานบางงานนะครับ งานดีกับงานเสียหน้าตามันเหมือนกันเลย อย่างเช่น งานที่เป็นพวกมีการตรวจทางไฟฟ้านะ มีการตรวจสอบทางไฟฟ้านะไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ แต่หน้าตาสภาพงานเหมือนกันนะดังนั้น ถ้าเป็นงานที่จะต้องทิ้งต้องอ่าเป็น reject นะครับ ก็ต้องทำให้เกิดการเสียรูปเอามาฉีกเอามาตัด หรือเอาสเปรย์มาพ่นนั่นนู่นนี่นะครับ ก่อนที่จะเอาไปทำลายทิ้งนะครับ นี่คือ สี่ ข้อครับที่เราเจอบ่อยๆนะครับ ส่วนอีก สาม ข้อที่เหลือนะครับ ข้อที่ ห้า ข้อที่ หก ข้อที่ เจ็ด นะครับ สาม ข้อนี้ไม่ค่อยเจอนะครับ ข้อที่ ห้า คืออะไรฮะเป็นชิ้นงานต้องสงสัย เช่นคุณไปพบงานอยู่ในลายผลิตโดยที่ไม่มีป้ายชี้บ่ง ให้คุณต้องสงสัยนะครับว่ามันเป็นงาน เอ็น ซี ไว้ก่อนนะครับ ก็คือติดป้ายไว้ก่อนนะครับ ห้ามส่งต้องเอามาพิจารณาก่อนเนาะ ส่วนข้อที่ หก คือนะฮะ มีการตรวจสอบย้อนหลังปรากฏว่าเรามีงานเสีย เอ็น ซี ส่งให้ลูกค้าไปแล้ว อาจจะเป็นงานเสียหรืองานที่มันมีปัญหานะครับนะมีการส่งลูกค้าไปแล้ว คุณต้องทำจดหมายแจ้งลูกค้า อาจจะส่งเมลแจ้งโทรแจ้งหรือมีหลักฐานในการแจ้งว่ามีงาน เอ็น ซี ปนไปกับงานดีนะมีงานมีงานเสียส่งไปแล้วครับ ต้องมีการแจ้งลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าทำการหยุดโฮไว้ก่อนนะเราอาจจะส่งเจ้าที่ไปทำการตรวจร้อยหรือเอาชิ้นงานไปแลกเปลี่ยนนะครับ และสุดท้ายข้อที่ เจ็ด ครับ ข้อนี้ยังไม่มีนะครับ นั่นคือการควบคุมงาน เอ็น ซี ตามเงื่อนไขลูกค้าครับ เอ็น ซี ที่อาจารย์บอกว่าเราต้องเอามาซ่อมต้องนำมานู่นนี่นะครับนะโดยทั่วไปแล้วการควบคุมงาน เอ็น ซี เนี่ยทางองค์กรจะเป็นคนกำหนดเองครับว่าจะต้องลงบันทึกแบบไหน ใช้ป้ายชี้บ่งยังไงนะครับ ยังไม่มีลูกค้ารายไหนที่บอกว่าถ้าเจองาน NC ของฉันคุณต้องใช้ป้ายชี้บ่งแบบนี้ ลง report NCR แบบนี้นะครับนะนี่คือข้อที่ แปดเจ็ดหนึ่งสอง นะครับ การควบคุมงาน NC โดยวิธีการของลูกค้านะครับ นี่คือ NC Product สำหรับ IATF ครับ เจ็ด ประเด็นนะครับ ประเด็นที่เราเจอบ่อยจะเป็นประเด็นที่ หนึ่ง นะครับ สอง และ สี่ นะครับ หนึ่ง สอง สี่ เนาะ ส่วนประเด็นที่ สาม ห้า หก เจ็ด นะครับ อันนี้อาจจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ อ่ะจบในข้อที่ หก แปดจุดหก และ แปดจุดเจ็ด นะครับ เรื่องของการตรวจวัดผลิตภัณฑ์และการควบคุมงานเสียนะครับ